ค่ะ และตอนนี้นะคะเราจะมานั่งเรือนะคะ ลอดถ้ำค่ะ มาดูกันนะคะว่าข้างในถ้ำเป็นยังไงค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้นั่งเรือแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในถ้ำกันค่ะว้าย
ไปกันเลยค่ะ
ระวังหัวนะ ไม่ สวยมาก
สำหรับถ้ำนี้นะคะจะมีความยาวอยู่ที่ประมาณ
ถ้ำนอนนะคะ
250 เมตรค่ะ คนที่นอนอยู่บนห่วงยางนะคะ ก็คือนักท่องเที่ยวนะคะ เราสามารถเลือกได้นะคะว่าเราจะเข้ามาในถ้ำแบบห่วงยางหรือว่าแบบเรือ ถ้าแบบห่วงยางตัวเราจะเปียกนะคะ ส่วนถ้าเกิดนั่งเรือตัวเราจะไม่เปียกค่ะ ตอนเข้าไปในถ้ำนะคะ ต้องใช้ไฟฉายเพื่อที่จะส่องดู เพราะว่าภายในถ้ำมืดนะคะ แต่ว่าในภาพในตอนนี้นะคะ ก็คือเราออกมาแล้วนะคะ ก็เป็นประสบการณ์ที่ยังไม่เคยทำนะคะ ในการล่องเรือเพื่อที่จะ เที่ยวถ้ำค่ะ